สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการเปลี่ยนจากซิมธรรมดานะคะให้เป็น eSIM ค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้มือถือ iPhone นะคะโดยในวันนี้ค่ะทุกคนเครือข่ายที่เรานะคะจะมาทำให้ดูนะคะนั่นก็คือ True นั่นเองค่ะทุกคนโดยวันนี้นะคะเราจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้พลอยมาสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะโดยตัว eSIM นะคะทุกคนเขาคือระบบนะคะที่จะฝังเข้าไปในเครื่องเราค่ะโดยที่เรานะคะไม่จำเป็นนะคะจะต้องมีซิมติดเครื่องอีกต่อไปค่ะโดยสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก่อนที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวซิมธรรมดาให้เป็น eSIM จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวพลอยมาสรุปให้ฟังกันค่ะก็สำหรับสิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก็มีเพียงสี่อย่างเท่านั้นเองค่ะทุกคนอันแรกเลยนะคะนั่นก็คือซิมปกตินะคะที่เรามีการใช้อยู่ในปัจจุบันนั่นเองค่ะอันที่สองนะคะนั่นก็คือสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองค่ะเพราะว่าในการเปลี่ยนนะคะอาจจะต้องใช้เป็นตัวสัญญาณ Wi-Fi นะคะก็แนะนำให้เป็นสัญญาณ Wi-Fi นะคะที่ค่อนข้างแรงสักนิดนึงค่ะทุกคนอันที่สามนะคะนั่นก็คือตัวบัตรประชาชนของเรานั่นเองค่ะแล้วก็อันที่สี่อันสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเรานะคะจะต้องมีการอัพ iOS นะคะเป็นเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะคะถึงจะสามารถเปลี่ยนกันได้นะคะทุกคนนะมีขั้นตอนนะคะในการเปลี่ยนจากซิมเป็น eSIM เป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้เราไปดูกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยก็สำหรับใครนะคะที่ใช้มือถือ iPhone เนาะก็ให้เรานะคะทำการเข้านะคะไปที่ตัวตั้งค่าในมือถือของเรากันได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะกดตั้งค่าในมือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยกดต่อนะคะไปที่คำว่า Cellular ได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะพอเรากดไปที่ Cellular แล้วนะคะจะมีคำว่าเปลี่ยนเป็น eSIM ค่ะก็ให้เรานะคะกดเข้าไปที่เปลี่ยนเป็น eSIM ได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะสอบถามค่ะว่าเบอร์ที่เราต้องการเปลี่ยนเนี่ยเป็นเบอร์นี้ใช่ไหมนะคะเราเนี่ยก็กดเป็นคำว่าเปลี่ยนเป็น eSIM ไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราเนี่ยก็สามารถกดที่คำว่าดำเนินการต่อไปได้เลยค่ะพอเรากดดำเนินการต่อแล้วนะคะทุกคนในหน้านี้นะคะจะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะคะของทาง True เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเรานะคะก็เริ่มขั้นตอนในการเปลี่ยนกันได้เลยค่ะโดยด้านบนนะคะจะเป็นเบอร์มือถือของเรานั่นเองนะคะทุกคนนะเราก็เช็คว่าเฮ้ยเลขสามตัวท้ายเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะหลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยใส่ตัวเลขบัตรประชาชนเข้าไปได้เลยนั่นเองค่ะหลังจากที่เราใส่เลขบัตรประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็กดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาจะเป็นการให้เราเนี่ยยอมรับนะคะข้อกำหนดแล้วก็เงื่อนไขของการบริการนั่นเองค่ะก็ให้เราอ่านนะคะหลังจากนั้นกดตกลงได้เลยนั่นเองค่ะพอเรากดตกลงแล้วนะคะในหน้าถัดมาเนี่ยจะให้เราทำการเช็คค่ะว่าหมายเลขบัตรประชาชนของเราถูกไหมนะคะแล้วก็เบอร์มือถือถูกต้องหรือเปล่านะคะหลังจากที่เราเช็คว่าถูกต้องแล้วนะคะก็กดที่คำว่าลงทะเบียนได้เลยค่ะพอเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะระบบเนี่ยเขาก็จะทำการประมวลสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายค่ะนั่นก็คือคุณเนี่ยได้มีการโอนย้ายนะคะจากซิมธรรมดาเป็น eSIM เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ได้เลยนะคะโดยเขานะคะมีการแจ้งเอาไว้นะว่าถ้าหากนะคะว่าเราเนี่ยไม่สามารถใช้ได้ภายใน สิบห้า นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อ call center นะคะที่เบอร์ หนึ่ง สองสี่สอง ได้นั่นเองค่ะ แต่ว่าจริงๆนะคะ ถ้าเราเนี่ยทำถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็คือเราเนี่ยมีการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เรานะคะก็สามารถใช้มือถือตามปกติได้เลยนะ โดยสามารถถอดซิมนะคะ ในเครื่องมือถือของเราเนี่ยออกได้เลยค่ะพอเรานะคะถอดซิมนะคะก็ยังสามารถใช้ได้ปกติค่ะ เพราะว่าตัว eSIM เนี่ยจะถูกฝังเข้าไปในมือถือของเรานั่นเองค่ะทุกคน และนี่นะคะก็เป็นวิธีที่พลอยเอามาบอกกันทั้งหมดค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะ อยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย